ไอ้ยะ ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อคืนนะครับทำการบุก ไปขย่ำไอ้สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์สยาม สองประตูต่อศูนย์ เกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ เป็นเกมที่ถือว่า ค่อนข้างมันพอสมควรนะครับทีมจ่าฝูงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เมื่อคืนนะครับก่อนลงทำการแข่งขันครับแมนซิตี้มีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ดคะแนนแล้วก็เลสเตอร์ทีมอันดับที่สามมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบหกคะแนนนะครับ เกมนี้สำคัญยังไงนะครับเลสเตอร์ต้องการชนะ เพื่อจะแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เข้าป้ายเป็นอันดับที่สอง แมนซิตี้ต้องชนะเพราะว่าเพื่อจะหนีห่างแมนยูให้ไปอีกไกลมากขึ้นเพื่อการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ผลกลับออกมาที่ว่า แมนซิตี้ ชนะเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์ เกมนี้นะครับดราม่าหรือว่าความมันอยู่ที่ครึ่งเวลาหลังนะครับ อ่านะครับก่อนเขาเรียกว่า ก่อนลงสนามนะครับแมน เลสเตอร์ซิตี้นะครับเขาเรียกว่า เมื่อคืนนะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ทำเซอร์ไพรส์นะครับ ที่ว่ามีนักเตะของทีมชาติไทยนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับลงเป็นมีรายชื่อเป็นตัวสำรองอาจจะเป็น คนไทยที่ เขาบอกว่าอาจจะได้ลงในพรีเมียร์ลีกเป็นคนแรกแต่เมื่อคืนไม่ได้ลงนะครับ แต่ เราลองมาดูรายชื่อตัวเก่าของเมื่อคืนที่ทำการส่งลงสนามนะครับ เลสเตอร์ซิตี้ก็มีอย่างเช่นเจมี่วาร์ดี้เป็นศูนย์หน้าตัวชูโรงนะครับผู้รักษาประตูอย่างแคชเปอร์ชไมเคิล นะครับ แล้วก็คู่ของนะครับอีเฮนาโชคนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มฮอตพอสมควรนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนะครับแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอล่า ก็ทำการส่ง ศูนย์หน้าระดับตำนานที่ไม่ต่อสัญญากับทีมแล้วกุนอากูเรโร กาเบรียลเจซุสเควินเดอบรอยเรยันมาเลส โอ้โห ถือว่าเป็นเกมรุกที่ว่าสุดยอดมาก แต่เกมนี้นะครับ เขาเขาเรียกถือว่า เป็นเกมที่แมนซิตี้ต้อง rotation นักเตะเหมือนกันเพราะว่าแมนซิตี้จะต้องยกพลไปเยือนเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฟุตบอลศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ ตอนนี้นะครับทีมแมนซิตี้ เอายังไงใช่ไหมครับหนึ่งแมนซิตี้ตอนนี้ต้อง ชนะ เพื่อเก็บแต้มเพื่อหนีห่างแมนยู แต่ความมันของคู่นี้ครึ่งแรกนะครับจบที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งเวลาหลังนะครับ แมนซิตี้ได้ประตูจากที่เควินเดอบรอยน์แอสซิสต์ให้กับ เมนดี้แบ็กซ้ายนาทีที่ห้าสิบแปดยิงเข้าแล้วปิดท้ายด้วยศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลนะครับกาเบรียลเจซุส ซึ่งทำให้แมนซิตี้ตอกฝาโลงแล้วก็ปิด สกอร์ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ซึ่งทำให้ชนะสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้ ซึ่งทำให้ ผลตารางการแข่งขัน ไทม์ไลน์ณปัจจุบันนะครับ อ่าเขาเรียกว่าแมน แมนซิตี้ครับก็หนีห่างแมนยูไปทั้งหมด เกือบเขาเรียกว่า สิบกว่าแต้ม ซึ่งถือซึ่งตอนนี้สถานการณ์อยู่ที่อาอาจจะแข่งอีกเจ็ดนัดถึงจะปิดฤดูกาล ถือว่าเป็นเกมที่โหดเออโทษขอโทษทีนะครับอีกเก้านัด ถือว่าเป็นทีมที่ โหดพอสมควรแล้วก็เลสเตอร์ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบหกแต้ม แข่งไปทั้งหมดสามสิบนัดแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งยี่สิบเก้านัดมีห้าสิบเจ็ดแต้ม โอ้โหถือว่าพรีเมียร์ลีกปีนี้ถือว่ามัน ในการทีมที่ลุ้นอันดับสอง สาม สี่ ห้า ลุ้นมันพอสมควร แล้วก็สโมสรแมนยู ก็จะต้องคืนนี้ก็จะต้องเก็บชัยชนะ กับไบอ่าเขาเรียกว่าเจอกับไบรตัน เพื่อหนีห่างเลสเตอร์ซิตี้ไป จิ้งจอกสยามถือว่าคู่นี้นะครับ มันเป็นเกมฟุตบอลที่ออกได้หลายหน้า มีทั้ง เพราะว่าแมนซิตี้ก็ไม่ใช่ว่าทีมที่ไม่เก่งเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย ถือว่าคู่นี้นะครับเมื่อคืนนี้ผมได้ทำการดูและดูไฮไลท์เนี่ยถือว่ามันพอสมควรแล้วก็เป็นเกมระดับถือว่าค่อนข้างห้าดาว อาจจะมี ดึงเกมอะไรบ้างเพราะว่าหนึ่งแมนซิตี้ต้องเอาทีมเนี่ย ไปแข่งฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับเซอร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งทำการต้อง rotation นักเตะพอสมควร ลองมาดูว่าแมนซิตี้จะไปในทิศทางไหนจะ มีสิทธิ์ลุ้นทริปเปิลแชมป์ได้หรือเปล่าตอนนี้นะครับแมนซิตี้ยังคั่วกับแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์อ่าแล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็เส้นทางของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แมนซิตี้จะจะได้ไปไกลแค่ไหนก็ต้องติดตามชม เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ครับเป็นโควิด สิบเก้า นักเตะต้องทำการ rotate rotation นักเตะตลอด ซึ่งทำให้หลายๆทีมเนี่ยจะต้องบริหารในการจัดการครั้งนี้นะครับ ในท้ายที่สุดนะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ของเรานะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางเรานะครับมีสามช่องทางนะครับมี Facebook YouTube Blockdit หนึ่งได้หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจหนึ่งคอมเมนต์ เพื่อให้ช่องเรานะครับได้พัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ